ตอนนี้ก็กำลังอ่า สิเอาเครื่องไปส่งน้องแดงพี่น้องเนาะ อ่ากำลังจะเดินทางพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านกก น้องแดงนี่แหละอยู่บ้านโนนยางอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเจอกันอีกเทื่อหนึ่งพวกพี่น้องเนาะ ตัดภาพไปน้องแดงเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ย อ่า เต็มรถพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ได้เบิดเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอัดก็บ่ได้ซ้ำ อัดผ้าท้ายก็บ่ได้ค่าพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นออกไปก่อนเฮาเลยเนาะ
แม่น
โอ้คือไวเติบได้นี่ยังบ่ทันเพิ่นอยู่
ลัดลัดลัด
เพิ่นลัดเฮาเพิ่น
ทางลัด
โอ้เพิ่นไปทางลัดบ่
ทางลัด แม่น
แม่น
โอ้คือได้ว่าเพิ่นมาอีกทางนี้
ทางลัด
อ่า
เอาสิเปิดคลิปเด้อ อย่าขับรถทิ้งหลาย <laughs> เอา
ช่างว่าเธอเลยไป
ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วก็ เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคน บัดสุหม่องสุบอนว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในรถพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า กำลังเดินทางพี่น้อง เดินทางอ่า ไปพู้นแหละบ้านโคกแรก บ้านอากับอาวอากับอาวน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะโอ้เครื่องของก็เต็มกระบะพี่น้องเอ๋ย อ่ะมายังตู้ไซก็ขับรถมาเองพี่น้องเนาะ อ่า อาผู้เดียวพี่น้องเอ๋ยจับกล้องถ่ายพร้อมขับรถพร้อมตอนนี้กับพี่น้องเนาะ อ่า ทางตุสิตเพิ่นก็ พาเวียกพี่น้องเอ๋ยน้องไซก็เลยอ่าขับมาไปส่งเครื่องให้น้องแดง คือว่าเพิ่นว่าพาอัน แฟนไปเที่ยวไทยบ่พี่น้องเนาะ
บ่มาอยู่เนาะ
อ่า เพิ่นว่าพาแฟนไปเที่ยวไทย เอาเดี๋ยวน้องไซสิให้พี่น้องเบิ่ง อ่าเส้นทางทางนั้นเนาะขับรถพี่น้องเอ้ย เอ้า ไปซะนี่
จากคนขับรถบ่
เอ้ามาไว้เที่ยวไทย
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดีเด้อตัวเด่นเด้อว่ากำลังจมมุ่นทางนี้
โอ้ยสบายดี
จมมุนยังอะนะ
ว้าทุ รุ่นใส่คาถาดีจังพอแล้วคลิปจังแตก
บ่ข้อยเตรียมว่าข้อยเตรียมว่าสิอั่น
ปังๆว่านี่เนาะอ๋อทุ
สวัสดีเจ้าน่ะแต่เจ้ายังบ่ทันห้วยกล้องมาเด้อแม่น
เออแม่เนาะ อืมแล้วเจ้ากำลังใส่คาถาอาคม
อ๋อ
เออ
ก็เลยนึกถึงคุณพระพุทธพระสงฆ์
ตอนนี้นี่ให้ อ่า สิฮอดแล้วบ่รักสามนี่
หึ
สิฮอดได้รักสามนี่
ระดับสิบห้า
แม่น เพิ่นเพิ่นออกไปก่อนเฮาเลยเนาะ
แมน
โอ้คือว่าไวเติบได้นี่ยังบ่ทันเพิ่นอยู่
ลัดลัดลัด
เพิ่นลัดเฮาเพิ่น
ทางลัด
โอ้เพิ่นไปทางลัดบ่
ทางลัด แม่น
แมน
โอ้คือได้
ทางลัด
โอ้
ว่าเพิ่นมาอีกทางนี้
อ่ามันก็ทำรีโวมันแน่
<laughs> คือได้ว่ายังบ่ทันอยู่ซะดอกเออเพิ่นไปอีกทางหนึง
แมน
โอ้ ข้อยว่าอยู่คืน เพิ่นออกมาก่อนเขาเดียวหนึ่งนะว่ะคือบ่เห็นจักเทื่อ
บ่เห็นน่ะสนเด้
เออไปนอดสน
<laughs> หากวิทย์หน้าจานโค้งอย่างเดียวเนาะกับขี่รถมาแล่นเป็น
มันบ่เห็นครับ
เอ่อแล่นแปดสิบก็ยังบ่ทัน
เออ
แต่เขาสีโค้งกลัวได้นี่
โค้งกว่าบ่
อันนั้นน่ะยังสีลัดชื่อเลย
เออตอนแรกสิฮอดไวกว่าบ่
ไว้กลัว
โอ
คำว่ารถจากแรกรถไถมันก็สี
้
ซากลัวแต่เฮานี่โค้งแต่ว่าทางดี
โดย
โดย จะพอแล้วเพิ่นว่าอัน ก็บ่โดนปานใดนั่งรถไถก็ประมาณชั่วโมงปลายขนาดเฮาอั่นนั่งรถใหญ่ไปก็ยังกันครึ่งชั่วโมงเนาะ
สามสิบนาที
ไปทางนี้นี่พี่น้องเอ้ย
ย่านเพิ่นได้ฮอดก่อน
ว่าโอ้เถอะ เออน้องตู้ไซคิดว่า
เพิ่นได้ฮอดก่อนเพราะว่าเฮาสิแวะกินข้าวอีก
อืมแวะกินข้าวก่อนบ่
แม่น
โอ
อืม้
ตอนนี้ก็จักโมงพี่น้อง
สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
เที่ยงเลยอยากบ่อยากก็ต้องกินแหละ
โดย
เออเอาแห้งไว้ก่อนบ่
แม่
อืม
ไปขอนแก่นกับตุเด่นน่ะเด้ บ่ได้เพิ่นอย่างไร
เป็นอะไรอ่ะนะ
เที่ยแต่กิน
กินอย่างเดียวเออใช่
มีแต่บดอย่างเดียวเลย
บดอย่างเดียวจักกระบอกกาแฟ
อ่าเถอะ
กาแฟกับห้างกาแฟใกล้ๆเนาะตุเด่น
แม่น
อืมมีคนเลี้ยงบ่คือว่า
ถามเฮา
คือว่างานกันชื่อเอง
เลี้ยงตัวเอง
เออก็ได้ว่าตูด
เลี้ยง
คิดว่ามี เอฟ ซี เลี้ยงเนาะ
บ่
คือว่าเห็นนั่นเออจะไปกับตุคำเนาะตอนนั้นเนาะที่ว่า เอฟ ซี เลี้ยงนะแม่นบ่
ไปกับตู้ค้ำกับมือเดียวนึงเพิ่นเลี้ยง
เอ อย่านว่ามีเอฟซีเลี้ยง
กุ้มตัวเองแต่เดียวไปกับตู้ค้ำ
<laughs>
ไปกับ เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงแต่คืนเดียวนึงเนาะตัวเองเพิ่นเลี้ยง
แม่น
เพิ่นเลี้ยงหมูกระทะ ไปกินกับข้าวสุกเลี้ยง
อืม
ไปรถตอนแรกหิวคักอยู่น้องตัวไซ บัดไปเห็นแนวกินมันหลายเกินเด้
เป็นอะไรบ้านี่อิ่มเห็นเลยอิ่ม
มันหลายมันหลายเกินแล้วบ่ฮู้แนวสิ ตักเอามากินบาดนี้เอาไปเอามารถ
อื ม
กินหมัก อ่าไม่หมักหยังไปนิดน้อยๆอิ่มกับตุสิ
โอ้โดย
โอ้ยว่ะเสียดายสะออนมาฮอดห้องหิวข้าวคือเสียดายจ้อยจ้อยโอ้ยน้องตุสิตเนาะ
อืม
แม่น
อ้ายว่าซ่า
บัดสินอนแล้วพออันหิวข้าวบาดนี้
มานอน มันมานอนผัดอยากอีก
แม่น เออมันมานอนมันอยากอีกว่าตอนอยู่ห้านมันมันหลายเกินน่ะมันหลายแบบ
เออ บ่ฮู้ฮอดแนวสิกินติ
แม่นมีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าเมนูแม่น
เมนูปลาเถอะ เจ้าไปกินหยังอะนะ
ไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะนี่แหละแต่ว่ามันหักหลายเกินหลายแบบสุดยอดเลย
ปลา เถอะ
ก็ไปกินบุฟเฟ่ต์ว่าน่ะ
มีห้านนี่บ่ตู้ที่ว่าเฮา
ในชีวิต คอยว่าของกินห้างนี่หลาย
หลายเนาะแม่นข้อยก็ว่าแม่น
อืม
ประเภทแบบน้ำดื่มของหวานก็เต็มที่
โดย
ฟรีหมดทุกอย่างนะ
คนละเท่าไหร่อ่ะ
แม่นว่าฟรีนะแบบแบบว่าบ่อั้นหมดทุกอย่าง
โดยคนเพิ่นหลายเป็นหัวบ่
ไล่คนละสองร้อยปลายร้อยกว่า
ร้อยเก้าเก้า
คนละร้อยกว่า
ร้อยเก้าเก้าว่าตุสิ
โอ้
ร้อยเก้าเก้า
แต่
แต่เมนูสองร้อยกว่าเมนู
นี่
อ๋อที่โต
เมนูน่ะหลาย
ของหวานผลหมอกผลไม้เป็นตำแม่นมีครบเบิด
มีครบ อืมทุเรียนมีบ่ทุเรียน
เจ้าอยาก ทุเรียนบ่มี
เอาเจ้ามีครบ
อ่ามีอ่ามันมันแพง
เออก็ได้ว่ามีทุเรียนพร้อมวะ
มีอยู่แต่ว่าเราต้อง เราต้องซื้อต่างหาก
มีหมักโม
แม่นหมักโม่หมัก
หมักโมหมักอ่ามังกร
อืมอืมอืม
แม่
แล้วก็หมักนัด
นัด
มีแก้วให้พ่อหมักนัดนะ
แม่
แก้วแก้วพงหาจ้ำกิน
โดย
โดย
พูดหลายอย่าง
อืม
หลายอย่าง
จักมือก่อนจุจะเอาไป
สามคืนบ่บ่ชิ
สามคืนมื้อที่สี่ครับ
กับ มื้อที่สี่เนาะสามคืนกับสี่วันเนาะ
อืม คือว่าเห็นไปหาปู่ศิลานำบ่
แม่น
อืมไปไปฮอดนั่นได้กราบเพิ่นบ่เข้าไปได้กราบเพิ่น
ครับ
ถึงที่บ่ เออ
ยังอีกประมาณสิบเมตรบ่ฮอดเพิ่น
แม่น
โอ้ ถือว่าบุญฮอดจอดถึงเพิ่นเนาะ ตั้งแต่น้องตุไซยังบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย เอ้ยยังบ่มีบุญ บุญยังบ่ฮอด <laughs> เออ
ก็หลายเพิ่นก็ มีหลายคนได้เพิ่นท้วงเฮาเนาะตุสิเนาะ เพิ่นว่า
ท่องยังอะนะ
เอ้ามีบุญเด้
ชุเจ้าคือหล่อแท้บ่เออ
มีมีบุญแน่ว่าพอมานี่ครบเพิ่นพอปกตินี่
อืม
ถ้ามาโดยที่ว่าบ่มีอ่าข้อมูลนี่อาจจะบ่ครบเพิ่นเพิ่นว่านะ
โดย อืม ชุเจ้าไปพดผู้เรียน
เพราะว่า เพิ่นอยู่วัดเพิ่นยังอยู่พอดี้
โอ
กับอีกอย่างก็คนบ่หลายในมื้อนี้
อืมอืมอืม
แล้วก็ เพิ่นลงมา ต้อนรับ ศรัทธาญาติโยมพอดีนะ
โดย
เพิ่นเพิ่นยังอยู่ในเดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาเพิ่นลงมานิดนึงเพิ่นก็ ไฟฟ้าดับน้องไซสิเล่าปาฏิหาริย์ให้ฟัง
อืม
ไฟฟ้าดับแต่ว่าบ่ฮอดคนทั้งๆที่คนนี่เต็มศาลา
แหม ไม่ได้บาดนี้
บ่ฮอด แบบ เย็นนั่นน่ะน้องไซ
ข่อยงึดกะโลแฮ
อืม
เออนั่นแหละให้ตุซิดเล่าสู่ฟังรถ
งได้แล้ว บ่เจ้าเล่าเนาะ
อ้าวเซ็ต
พื้นกะโลนี่แดดร้อนแดดแบบ แท้ๆนี่มาเฮามา
แดดแห้งก็แห้ง
แม่นแต่ว่าเฮามาเหยียบมาหยังในกะโลคนอยู่อย่างซี่นี่เย็นโอ้ยคือเฮาเอาน้ำมาหดไว้นี่
อืมคือเปิดแอร์นี่ติ แม่นบ่
บ่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันผิดป้กติถ้าว่ากระอันกระเบื้องเนาะกระเบื้องกะโลปูพื้นเฮานี่พี่น้องแดดมันถึกมันส่องนี่
โอ โดย
ต้องฮอด
มันร้อนเบิดมื้อเบิดเว็นนี่ต้องร้อนแต่ว่าอันนี้นี่
อืม
เฮามาถึกมาต้องนี่ก็ปกติ
โอ
เกิบยังฮ้อ้น
เออ เกิบยังร้อนกว่าซะ แต่ว่ามามาคิดเบิ่งแล้วเออ
แต่ว่ายันเฮาสัมผัสเนาะ
แม่นอันนี้บ่
โอ้
วัดเพิ่นมีอ่า ศรัทธาญาติโยมเพิ่น
อ่า
หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็
คนนิยมว่าง่ายกันเนาะ
อืมก็บารมีหลวงปู่แหละเพิ่น
โดย
อ่า นั่นเพิ่นเฮ็ดให้ วัดวาอารามก็ซุ่มเย็นไผก็อยากเข้าไปเพิ่งไปอาศัยหั้นนะ
อ่า แม่น อืม
อันนี้เราคิดไปเองหรอกแต่ว่าอ่าในความ
แต่มันก็ คือสิแม่นความจริงหั้นแหละข้อยว่าเนาะ
แม่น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 
เออคันว่าอันนั้นก็
แล้วแต่ศรัทธาบางคนว่าแม่นแม่นในความเชื่อ
แม่นแล้วแต่เชื่อคือน้องตุไซนี่ก็เชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
เออ คันบ่เชื่อนี่บางบ่อนแค่ได้แบบว่าไปอั่น หาอัน ปู่บ้านเฮาเนาะเพิ่นเอิ้นปู่ย่าเนาะแบบว่า
โดย
อันน่ะ ยกอย่างก็ไปหอ ตัวอันจะไปให้เด้ตัวเด่น
โดยโดย
เออคะแนนว่าอันคนบ่เชื่อนี่ก็ ไปให้เพิ่นแบบว่าสิให้เพิ่นมัดแขนนี่เพิ่นบ่ได้มัดใด
แม่น
มื้อหน้าแม่ข่อยไปเพิ่นท้วงเพิ่นเว้าแบบเว้าใส่อ้อมๆเพิ่นก็ว่า มีคนมาหาอันกูนี่คะแนนว่า แบบเขาเฮ็ดสีหน้าแบบบ่พอใจนี่กูว่าบ่ได้ผูกให้แขนแล้วอะเสียดายอันไผผูกแขนเพิ่นเว้า
อืม
เพิ่นเว้าตรงๆเลยใด
แม่เจ้าบ่เชื่อบ่
โดย
บ่เราก็เชื่ออยู่แต่ว่าเราบ่อยากผูกแขนหั้นน่ะมื้อน่ะ
อื
เออ
ม
เราก็บ่ได้อันแม่น้องไซมาเพื่อนเราก็เล่าสู่ฟัง เราเออเพิ่นฮู้เนาะว่ากูบ่อยากผูกแขนแม่ว่า
อืม
บ่อยากผูกแขนก็ เพิ่นก็เว้าเลยเราอะ น้องไซก็จนขนลุกมื้อน่ะ
โดย
อืมเจ็บท้อง
บ่ปวดขี้ <laughs> อ่ะขอขออนุญาตเนาะ
เฮ้ย ช่างว่าแท้
<laughs> ขอโทษขออภัยน้องคราวอ่ะ
ไปโทรมาบ่
และเบิ่งตอนกินข้าวเนาะ
ไปโทรมาเออขอหับโทรศัพท์ก่อน
อืม โดยโดย
ฮัลโหล
อ่ะพี่น้องเนาะตัดภาพมาบัดนี้ อยู่ปตทพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่ปตทหลักสามสิบห้าเนาะตัวเด่น
โดย
เมืองเครื่องคองก็เต็มรถเต็มร่างพี่น้องเอ้ย อ่า
แล่นก็บ่กล้าแล่นไวเนาะเพราะว่า
โดย พาท้ายกัดบ่ได้
แม่นอัดบ่ได้เฮามัดก็มัดไว้แต่พี่น้องก็อยู่อยู่ดอกแต่ว่าก็ระมัดระวังนำ
เออ แมนคือว่าอัน
ครับ แล่นไว
อันเอาอันนี้บอกข่อยว่าให้เจ้านั่งทางหลังเลยเจ้าอัน จับแล้วสุข่อยสิแล่นไวๆหั่นนะ
อย่าดอกเขาแล่นค่อยเอาดีกว่า เฮาแล่นช้าๆเอาดีกว่า
<laughs> นั่นว่าอันให้เจ้ามานั่งเอาให้แต่สุข่อยจังแล่นไวๆเด้
เออเฮาแล่นช้าๆเอาดีกว่าเนาะ
<laughs> เออ
อาเจ้าสิถ่ายรูปบ่
แม่นว่าใส่ตู้เด่นถ่ายรูปให้พี่น้องเนาะแป๊บหนึง
ได้ได้เห็นไหม
แตกได้วิว
โอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ ออกมาแต่ปตทกินีตุสิทธิ์เพิ่นแหวเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ย เออ
อืม เออนี่เนาะ หาห่านกินข้าว
แม่กินข้าวบ่บาดนี้
กินน้ำกองทัพต้องท่องด้วยเดิน
อืม เดินโดยท้อง
เออ
โอ้ย
ฮ้านเฟอบ่ตุ
นี่นี่นี่ห่านนี่
อืม
คืออยู่เนาะห่านนี่เนาะ
โดย
มีพระอีกห่านนี่
พับประตู เอ้า
กินเพอบ่เฮ้ย กินเพอกินข้าวเปียกบ่
กินกินหยังก็ได้
อืม
สบายกินเพอกินข้าวเปียกนี่แหละเนาะ
อ่า
ค่ารถสเล็ก
อืมข้อยบ่เคยแวะจักเทื่อได้ตลาดอันนี้นี่ บ่อนขายปี้ผู้โดยสารหลักสามสิบห้า โอ้พี่น้องเนาะ ตลาดพี่น้องเอ้ย ตลาดหลักสามสิบห้า อืม
นี่ได้นี่นะ ป่านี่เรามีปิ้งไก่เรามักอ้างแน่น่ะมีขนมก็อ้างทีนะ
ใช่ ใช่
ที่อ้างให้ยังน่ะฮู้อยู่ว่ามีน่ะ
เออ
ขนาดมึงเนี่ยคนรักษาที่หาตั้งมักอ้างดีเลย
เนาะ
เดี๋ยวใส่ใส่ใส่
น่ะเอาเอา
นี่นะเฮ็ดช่อง
ใครลงเบิ่งดู
โอ้
อย่างอ้าง
ใครลงเบิ่งดูนะ
ยเอา
เนาะ
ใครลงเบิ่งดู
มักอ้างอะดีฮู้แล้วมีปิ้งไก่จักสิอ้างเฮ็ดหยัง
สบายดีบ่าวจันบ่าวใจบ่นี่
โดยสบายดีเฮ้
อ้างเฮ็ดหยังอะนะ เจ้าอ้างเจ้าเครื่องปิ้งไก่ข่อย
อันข่อยแย่งแวน
เอา
โอ้ยังแวน
อะไร
สบายดีซื่อซอยนี้
ข่อยกำลังสิลงไปกินเพอ
จ้าจ้าซอยข่อยนี้
เบิ่ง หาชื่อตัวที่ข่อยกินนั่นเจ้าเบิ่งข่อยลงรถก่อน
อ่ะไม่ใช่
เลย
อ่า
เห็นแล้ว
เบาชัย ถือก็ได้เนาะ
เอาแล้วคือแล้วคือข่อย
ชื่อหนึ่งบ่ถือก็ หน้าตาเหือดไปนะ อุ๊บรถข่อยคือ
สื่อหนึ่งบ่คุ้นหูเนาะสื่อ
เนาะ
ฮู้แต่ว่าบ่าวไซ
ชื่อหนึ่งจักชื่อโอ้
จะค่อยลืมแล้วข่อยบ่ได้ยินซ้ำกินนี่
โอ้ไป
จักก็สื่ออะไร
ลงหากินข้าวดีกว่าครับ
ป้าพี่น้องเอ้ยผู้พี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพาพี่น้องลง
เจ้า
เอาไว้นี่แล้ว
คือแล้วเอามีโทรศัพท์นำด้วยสะ
อืม
เนาะ เบิ่งเด้อไข่เด้อมีรถมีรางเด้อ
เลย มาพี่น้องเนาะ อึ๊บ อ่า โอ้ป้ารถ มันว่ารถตู้พี่น้องเอ้ยโอ้ แนวว่ารถโดยสารรถ สองแถวเนาะ เบิ่งคนพี่น้องขายปิ้งไก่ป้าสิโท โพดโพพี่น้องเอ้ย อ่าที่โท คนหลายอีหลีพี่น้องเนาะ เอ้อเคยเข้ามาจากนี้พี่น้องเอ้ย สู่ได้เข้ามาเนาะ
เอาสิแวะกินข้าววัด
โดย
แล้วก็ว่าสิแวะสะหัว
เจ้าเป็นผู้หญิงตี
เชิมช่วยก่อน
เจ้าเป็นผู้หญิง
เออกินข้าวก่อนก็ได้
เออผมก็คือว่าสะสั่นหนึ่งสะให้คอยสะให้ก็ได้
อันนี้จะซีเมนต์จุดสุมแห่งหนึ่งพี่น้อง
โดย
อ่าสามแยกคือกัน รักษาสิบห้า
อืม
แยกอันนั้นคือการแยก ขึ้นเวียงเวียงจันทน์
โดย
ลงใต้ปากเซ
สวรรค์
สวรรค์
โดย
สำนี่แต่แต่โบแมนคือเซโนเซโนจะเป็นสามแยกแบบออกเวียดนามน้ำ
อืม โดย
ไปเวียดนามน้ำอ่ะนะ
ไปได้ทุกทาง
อาแมนไปไทยไป
เออ
ไทยไปเวียดอ่ะนะ
ไปไงได้ทุกทางอะไรไปทางเนาะเออใช้บัตรนี้เขาจะไปกินยังบัตรนี่
กินเข่ากัน
เนาะพี่น้องเลย นี่
เออซื้อได้ตัวดินได้ซอย ได้กินแน่น้องก็ใช่
ฮะ
ได้กินแน่
ข่อยบ่มีเงินสดได้
แม่นบ่
เออ
นั่งให้เขานั่งอยู่เนาะ
<laughs> เลย
ส่งไปไหน
อ่ะซื้อซื้อเครื่องมันเลย
ฮะ สิบพัน
เมาเบิดบ่
ส่งสี่พัน
โดย
ซื้อปิ้งไก่ซอยมันก็หนู
ไก่อะไร ไก่อะไรก็ได้
สิบหาประมาณสามหาอะไร
อันนี้ เออเอานกกระทะ
ไอ้คนรอซื้อเครื่องใส่ไอ้น้องแน่
ตรงนึงตรงนึงตรงอะไรนะ ตรงละสิบพัน
ซื้อซื้ออันนี้ซอย
ไอ้คนรอ
แม่ตรงห้าพันบ่
โดยให้คนซื้อ
ซื้อซอยอีเมลแน่สิบพันนะ
ส่งสิบพันเลยนี่
โดย
ตรงละหมื่น
ซื้อซอยป้าแน่
เนี่ยเนาะ
นะ
จะสั่งเลยบ่ข่าวนี่
อ้างอะไรคนบาทนี่อ้าง
เออชื่อร้านแน่ชื่อสาวแน่
ฮะ ซ่องซื้อฮะนี่
เล่นนี่เล่นมา
น้องตู้ไซปันสุก เออ
ซื้อซอยหรือว่าลูก
โอ้น้องน้องใส่ตู้เด่นไปใส่เลย
อะไรลูกหาซีนะ หาสิบพันเนี่ยลูก
นี่เนาะ เดี๋ยวมากินข้าวแวะกินข้าวก่อนพี่น้องจอยก็เดินทางต่อพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้น้องไซกับสิได้ขอโตว จบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะอ่าฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เบิ่งกับข่าวโฆษณาให้น้องไซเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ระหว่างการเดินทาง ไปส่งเครื่องให้น้องแดงพี่น้องเนาะ ซอยยังซอยกินบ่
ซอยชื่อนี่แหละ
เอ้ยซอยซื้อเอาเงินมาใส่เด้บัดนี้ซื้อเนาะเงินเดือนก็บ่ออกซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี่ก็ได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี ตอนนี้ก็กำลังอ่า สิเอาเครื่องไปส่งน้องแดงพี่น้องเนาะ อ่ากำลังจะเดินทางพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ยังอยู่บ้านโคก น้องแดงนี่แหละอยู่บ้านโนนยางอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเจอกันอีกเทื่อหนึ่งพวกพี่น้องเนาะ ตัดภาพไปน้องแดงเลยป่านนี้พี่น้องเอ้ย อ่า เต็มรถพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ได้เบิดเด้นี่พี่น้องเนาะ อ่าอัดก็บ่ได้ซ้ำ อัดผ้าท้ายบ่ได้ค่าพี่น้องเอ้ย อ่า